VolVo XC 90 นะครับวันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Thule นะครับ เป็นตัว Thule Motion XT Size XL นะครับ สี White Glossy นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสี Limited ของทาง Thule นะครับผม ตัวกล่องมีจำนวนจำกัดนะครับผม ในส่วนของตัวกล่องนะครับ ตัวนี้วัสดุจะเป็น ABS นะครับผม จะเป็นสี White Glossy นะครับ เป็นไซส์ XL นะครับผม จะมีกุญแจล็อกทั้งสองฝั่งนะครับเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสไลด์ล็อกนะครับก็คือใส่กุญแจเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ปิดเปิดเพื่อสไลด์น็อตตัวนี้นะครับผม ขาจับของตัวกล่องจะเป็นแบบก้ามปูนะครับหรือรุ่น power click นะครับ คือตัวนี้เราจะหมุนให้ได้ตามปอนของเขานะครับ ตัวขากล่องก็จะล็อกนะครับผม ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ติดกับคาน Thule นะครับ Wing Bar Black Evo นะครับผม ประตูท้ายนะครับ สามารถเปิดได้ปกติไม่ชนตัวกล่องนะครับ ในส่วนของตัวกล่องลูกค้าสามารถถอดขึ้นถอดลงได้ตามปกตินะครับผมไม่ยากนะครับ โอเคครับสำหรับ Motion XT นะครับไซส์ XL นะครับผมสีขาว White Glossy ของทาง Thule ครับผม